สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายสินค้าหลุดจำนำและงานมือหนึ่ง ให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ ทุกไลค์และแชร์ของท่านคือกำลังใจที่มอบให้เรา ทางร้านขอขอบพระคุณที่ให้เกียรติรับชม Subscribe และกดไลค์ให้กับทุกคลิปของทางร้าน สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม การสั่งซื้อสินค้า สั่งซื้อได้ทางไลน์ ทาง Facebook คุณลูกค้าสามารถเข้า Facebook หรือ ไลน์ ได้ทางลิงก์ ซึ่งมีลงรายละเอียดไว้ใน YouTube ค่ะ หากคุณลูกค้าไม่มีแพลตฟอร์มที่สอดคล้องกับทางร้าน สามารถโทรเข้ามาได้ตามรายละเอียดที่ลงไว้ใน YouTube เช่นกันค่ะ ทางร้านทำงานคนเดียวเพื่อป้องกันมิจฉาชีพ ทางร้านจะไม่มีนโยบายทักลูกค้าก่อนนะคะ ขอให้คุณลูกค้า โทรเข้ามาหรือทักเข้ามาในช่องทางการสื่อสาร ก่อนค่ะ ทางร้านจะแจ้งให้คุณลูกค้าทราบหากลงคลิปสินค้าใหม่เสร็จ ในห้อง ไลน์ Open Chat และสื่อสารส่วนตัวกับคุณลูกค้าทาง ไลน์ Official ค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า สิบเอ็ด รายการ ชิ้นแรกเป็นสร้อยคอพลอยประดับเพชรลูกโลกงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ กรัม ประดับเพชรลูกโลก ยี่สิบหกจุดเจ็ดสี่ กะรัต พลอย สิบแปดจุดหกสอง กะรัต สร้อยยาว สิบหกจุดสาม นิ้ว หน้ากว้าง สาม เซน พลอยประกอบด้วย อเมทิสต์ ไพลิน ทัวมาลีน เพอริดอต พิงค์ซัฟไฟร์ บุษราคัม และโกเมนค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานใหญ่สวย ไว้ใส่ออกงานนะคะ หากชิ้นนี้คุณลูกค้ารับทางร้านแถมเซอร์พลอยให้ฟรีค่ะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ระบบล็อกเป็นตะขอเกี่ยว ชิ้นงานสวยปราณีตนะคะ พลอยคัดเล่นแสงดีทุกเม็ดค่ะ กำไลเพชรลูกโลกงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก สามสิบสามจุดสอง กรัม ประดับเพชรลูกโลก สามสิบสี่ กะรัต ชิ้นงานหน้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด เซน เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าจุดสาม เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและสายคาดล็อกใต้ท้องเรือน เป็นชิ้นงานสวย แข็งแรง เพชรเล่นแสงดี หรูหรา ไว้ใส่ประดับออกงานนะคะ เป็นงานดีมาก งานใหญ่ชิ้นหนึ่ง ราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ชิ้นนี้ค่อนข้างเล็กและปรับไซส์ไม่ได้นะคะ ขอคุณลูกค้าเช็คขนาดไซส์ของตัวเองก่อนว่า ขนาดเข้าคู่กันกับตัวชิ้นงานหรือเปล่านะคะ ต่อไปเป็นชุดต่างหูและสร้อยคอมุกอาโกย่าญี่ปุ่นงานมือหนึ่ง ชิ้นนี้เป็นงานนอกค่ะ สร้อยทอง สิบสี่ เค จี้ทอง เก้า เค หนัก สิบห้าจุดสอง กรัม มุกสีขาวอมชมพูลาสเตอร์ดี ต่างหูยาวจากตะขอ หก เซน ตุ้งติ้งด้านล่างเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดสอง เซน สร้อยยาว สิบแปดจุดห้า นิ้ว มีลูกตุ้มเลื่อนปรับระดับความยาวได้ เป็นชิ้นงานที่สวยใหญ่เมื่อใส่ประดับแล้วเห็นชัดทั้งจี้และต่างหูนะคะ งานมุกจะเป็นสไตล์หวานๆ ลุคผู้ดีเบาๆค่ะ ราคา สองหมื่นสองพัน บาท แหวนทับทิมพม่าทรงพุ่ม เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่จุดเก้า กรัม แหวนเบอร์ ห้าสิบสองจุดห้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ทับทิมพม่า สีแดงอมชมพู เล่นแสงดีค่ะ งานสไตล์ไทยๆเหมาะกับผู้ชื่นชอบงานโบราณนะคะ แหวนมรกตทรงกองข้าวล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดสาม กรัม มรกตแซมเบีย สามจุดเจ็ด กะรัต เพชร ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัต แหวนเบอร์ ห้าหก ราคา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท มรกตทรงกองข้าว เป็นที่นิยมเนื่องจากสื่อถึงการมีทรัพย์สิน มั่งมีกินไม่หมดนะคะ เหมือนกับความตูมของตัวมรกตทรงกองข้าว แล้วมรกตชิ้นนี้จะมีเส้นใยมรกตบนเนื้อและมีจุดดำเป็นธรรมชาติของมรกตนะคะ แต่สีสวย และแสงดีค่ะ เข็มกลัดช่อดอกไม้เพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดสาม กรัม เพชรประดับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง สองจุดห้าศูนย์สี่ เซน ก้านกลัดยาว สองจุดหก เซน ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เป็นงานสวยประณีต งานแบรนด์นะคะ ก้านกลัดสองขามีไว้เพื่อให้เข็มกลัดตรงไม่ตะแคงเวลาใช้งานค่ะ แหวนงานสามสี เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดสอง กรัม ชิ้นงานหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซน ใส่เต็มหน้านิ้วนะคะ เพชรซีกเม็ดใหญ่ค่ะ แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะแหวนทับทิมพม่าหน้ามาคี เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เก้าจุดหนึ่ง กรัม ทับทิมพม่า สี่จุดสาม กะรัต เพชรประดับ ศูนย์จุดห้าสอง กะรัต แหวนเบอร์ ห้าหก ราคา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ทับทิมพม่า สีชมพูอมแดง สีท็อปนะคะ สีสวย เล่นไฟดี หน้างานใหญ่ค่ะชิ้นนี้สวยงามค่ะ จี้เพชรหน้ากว้าง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดห้าหก กรัม ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดสี่ เซน สูง สามจุดห้า เซน รวมขั้วจี้ ชิ้นงานขนาดใหญ่วางทับเหรียญ สิบ บาทแล้วขนาดใกล้เคียงกันนะคะ ขั้วจี้กว้าง แปด มิล ใส่กับโชเกอร์ได้สบายๆค่ะเพชรขาวเทียบกับ background สีขาวเห็นชัดเจนว่าเพชรขาวและแสงดีนะคะ เพชร หนึ่งร้อยหก เม็ดรวม สอง กะรัต ราคา สามหมื่น แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ แหวนไพลินทับทิมประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดหกแปด กรัม ประดับเพชร ศูนย์จุดห้าสาม กะรัต ดีไซน์ด้วยการนำไพลินสีเข้ม และทับทิมสีสด เจียระไนเป็นเหลี่ยม แทปเปอร์ วางเรียงราย สวยงาม เป็นงานดีไซน์เก๋ๆชิ้นหนึ่งที่ไม่เหมือนใครนะคะ แหวนเบอร์ ห้าหก ราคา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แหวนบุษราคัมล้อมเพชรสองชั้น เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดเจ็ดห้า กรัม ประดับเพชร หนึ่งจุดศูนย์ห้า กะรัต เล่นระดับกันนะคะ บุษราคัม สองจุดสามห้า กะรัต แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ สังเกตว่าเขาล้อมเพชรจะเล่นระดับเป็นสองชั้น ดูเป็นงานสวยๆชิ้นหนึ่งค่ะ ชิ้นสุดท้ายเป็นแหวนอเมทิสต์ทรงหัวใจประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สองจุดหกเก้า กรัม ประดับเพชร ศูนย์จุดหนึ่งห้า กะรัต แหวนเบอร์ ห้าเอ็ด ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ